น้องครับ
นี่แม่ไตนี่แม่ม่วงบวม
ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official วันนี้ได้กินแล้วนี่พี่น้องวันนี้ได้กินแล้ว อร่อยไหมน้อยพะนะ
บ่บ่
ไปน้อยแม่นไปป้าอ้อยเขาพาจำตาปลาแดกเนาะ แต่แกมาถามอร่อยไหมน้อยอร่อยแต่หูยี่กูนี่แหละวันนี้ โอ้สุดยอดพี่น้อง เมนูปิ้งปลาตำบักหุ่งบักหอย
เออ
ลูกชิ้นก็มีเป็นบางส่วนตำบักหุ่ง หยังอ่ะน้ำหยังนั่นโอ้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
พี่น้องเอ้ยผ้าเขาตัวไป ปลาปลากองนี่มันคือมันคักเนี่ย
อ่ะอ่ะ
เอ้อ เอาคือว่าแบ่งพูดมาพี่เนี่ยเท่าพี่ปอบ
บ่บ่
เออ โอ้ยเอาไฟมานำมาเลยไหม้
โอ ไฟมาน้ำมันไหม
โอ้ ย
มีไฟอยู่แถวนี้
เดี๋ยวปลาบ่สุกนี่บ่ทีนี่ปลาทางนี้บ่สุกนี่แต่มีแต่ไฟมา
อืม
โอ้ย
ดีแบบไรบ่อย่างเอ้ย
สุดยอดครับพี่น้อง
เสียร้อยเดียวพอหรอกมันห้าร้อยเอากูเกลียดแก่นเนาะกูบอกไปฆ่ามันเบิด
ของแท้ เอามามามา
มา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 
เอาเขาคือยังตอนยางคือหลายคนอยู่
กระไรกระทำนี่ละ
เออมันออกมาแตกออกมาทีคือบ่หลาย
บอกคือเบิ้ลพ่อ
มันบ่หน่อย
กินรสกินรสบ่ยากดอกกัน
เอากูได้เก็บแปด
กินหมดได้ปิ้งปลาเฮาปลาสุดยอดว่ะ เสียดายผู้บ่มานำเนี่ยเนาะ
โอ้เห็นมันได้เลยเนาะเห็นมัน ไอ้เหลี่ยมเราไปตะเล่า
อืมคันคันเรามานำเรามาซุ่มน้ำซุ่มนี่แหละเยอะนี่ เออเราติดทีมนี้แล้วทีมนี้พาเราหากินเนี่ย นี่เนี่ย
วานพาไปหาปลาบ้านน่ะ
อืมเมื่อวานเพิ่นไปไปในห้องอยู่นี่เนาะ
ตะกี้ เราก็มาจูดนี่แหละเดินสายพอกันอยู่
กันเราหูข้าวค่ะมันงานไกลเรามาเนี่ยเมื่อนบ้านเงียบๆเนี่ย
เคลื่อนรับจังหัน เคลื่อนรับจังหันคนไปเบิ่งเล่าก็เคยเห็นเล่าพวกกันหมู่นั่น
พอแล้วซื้อผมเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่เหลี่ยม
กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับ
จูดสามบังพันบังเดียวของเราโอ้ยแต่เหลียตูนครับ
ไปสู่มือ ขันมาทางนี้ไปสู่มือ
สามบังพันบังเดียว
แต่ว่าสมเราไปจังซั่นน่ะเราบ่เคยเสียงานบ่เคยบกพร่องต่อหน้าที่เรานี่ขนาดผู้เฒ่าปานนั้นนะ
มาถาวรก็สิส่วนเราจุดตะก้อนจึงเห็นเรากลับ
เย็นนาได้ชูแท้ละ
มันธรรมดามา
สามบังก็คือ เราเฮ็ดยาโสได้จูดจนหมดปีหมด
อ้าว
แซ่บบ่
โลกไอ้บัวไอ้บัวนี่หวังนะ
แซ่บบ่ เฒ่าพ่อใหญ่อั่นองค์เมียด
บ่บ่
เจ้าคิดฮอดพ่อใหญ่ละบ่วันเถาะ
<laughs> เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ไอ้เฮ็ดวะ
อยู่แล้วบ่ได้กี้แค่นั้น
เออ
ตายซะแล้วเอาละวะ
เจ้าเว้าเรื่องพ่อใหญ่ละนะบัดนี้
โอ้ยแบบนี้ตายซะแล้ว
เอาพ่อใหญ่มักเลยโอ้นี่
มาป่าผู้ผู้อย่างเนาะ
บูบ่เนี่ย
แม่น
เออ ลูกค้าโทรมาติ
มันบ่ได้เศร้าหูหรอกฮอดสองทุ่มยังเกาจึงเศร้าสั่นอยู่
อะไรว่าตำบักหุ่งบักหอย
เอาแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อันนั้นตำตำไทยเลยนะมันหัวหน้ากินอยู่นี่
นั่น
ตำลาวทางพี่ไอ้ เวลาเรียกอะไรมันไงพอ ทุกคนยินเขาอยู่ โอ้ยแม่นตามมาเบิ่งอยู่นี่แหละ สร้างหัวสุดแล้วพอนะ
ถ้าบ่เกมมาก
ปฏิเว้าไปดิ
มองมันเคยเอามันปลาหลายกว่าหมู่
เนี่ยข้างหลังบ้านใต้เนี่ย
หมกย่าง
อ๋อปลาร่มน่ะนะ
มาแก่บ้านเอาไม่ได้มาลูก ที่ไว้มากัดจาบ้านนู่นนะ ไม่ได้มาไม่
นี่เลยที่แบบ
บอกไกลเดินทาง
น้องไม่งาม
จากนี้ไปสิบกิโลนี่แหละ
บัวเขามาจากไอ้บุ้มมัน
คือเส้นประคนใช้บ้านกวดบ่
แม่น
เขามาจากบ้านไหน
หลานไส้บ้านกวด
โบราณใช้บ้านกวด
เออ พากลางบ้านเลยบ้านสองบ้านสามบ้านสอง อันบ้านน้องไม้งามสองที่เขาจ้าง
น้องบรรยากาศกินข้าวข้างกองไฟข้างบึงน้ำเลยครับ ผู้เพิ่นยามดังอยู่ถือบ่เนาะเนาะผู้อยู่ในน้ำน่ะเนาะ
นี่สองเขาเลยนางร้อง
มันดูจะนอนนางร้องนางคุยเนี่ย
รู้ครับเดี๋ยว
นักแล้ว
วันบอกซื่อ
ไปบรู้ต้องถามคิมพวก
ผู้ใดมีหยังกับนางร้องบ่ต้องคือเว้าตะเลียงนางร้องแต่
คิวงานต้องถามคิม
มี
ไปหยองเล่าขนาดมาบ้านเราเราบ่ไปบ้านไหนเทียเนาะ
อยู่ใกล้ๆบ้าน
เออห่างคืบเดียวก็บ่ไปแม่
นางร้องยังเดี๋ยว
อืม
ไปที่มายังเขาได้หนีละบ้าน
เออเขาไล่หนีเหรอ
ว่าไปจี้ก่อน
แต่เขาบ่ไล่หนีนะเห็นบักล้านนะแปดสิบกิโลมันยังไป
ว้าแปดสิบกิโลนี่ไหม
มึงจะมาเฮียนกูท่าน
เออ
ท่านไปบ้าน
ผมบอกบักนี่ไงก็บักนั่นวะ
เพิ่นมานี่คือเป่า
บักนี่ไงก็มุ้ย โอ้ย ตายบ่เฮานี่ไงมาใส่เฮากินข้าว
มึงลงหลุมนั่นขาดเครื่องแท้
พี่ร้อยเจ้าว่ามั่นใจติเจ้าว่ามันบ่สุกติ
เขาอยากครับ
ก็มันหีบบังหันละ
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจว่าสุกบ่ติ
ไปบ้านเขาอยากครับนี่ไป
กินแล้วเฮาสิหวานอีกบ่นี่
วาน
ไม่ไอ้เดี๋ยวสิไปเลย
มาเลยครับ
มันจะ เบิ่งเวลาเบิ่งเวลาเอาจักชั่วโมงเดียวก็พอเนาะบ่ต้องโดนดอกชั่วโมงเดียวก็ได้บ่น้อยดอก
บ่บ่บ่
เขาเขาเปิดได้ยังถนน
ห้วยไปคุณก็ได้เอารถไปลัดคุณก็ได้
วานวานเงาไปพุ่นเลยก็ได้
ตีนบ้านน่ะ
เขาไม่ให้ติดพอชั่วโมงดอกเขาต้องรีบเพชร
โอ้คันมันเฮ็ดยากมันก็เกินชั่วโมงนี่พอ
โอ้ตอน
เพราะมันเฮ็ดง่ายเด้รถเด้เลยรถ
นั่นก็ยัง
ทางมันแคบ
มืออยู่กับ
จังหวะมันเฮ็ดบ่ได้มันก็ใช้เวลาอยู่เด้
แต่มันลากหนีไปทางไหนเร็วแต่เขาคือบ่เห็นว่า
มันจะสิอยากเบิ่งอยู่ติเดี๋ยวนี้มันก็คันเดียวกันตัวกับซุ่มจอดอยู่นำปั๊มก็ได้ก็รถคือกันตัว
ใกล้ๆข่อยอย่างเนี้ยบ่ฮอดร้อยเมตรเลยมันลงมาบ่เห็นเลยก็มันลากไปทางไหนเร็วแต่
เสียงเครื่องอยู่ไสนี่คือได้ยินคือบ่เห็นตัว
เรียบเด้อปลาน่ะ
มาเทียละกู
สามารถหลายคือยังมืออยู่อันไอ้สนามอันทหารอากาศสนามมือแผ่นดินไหวแต่เครื่องบินนี่ไหมบินอยู่หมดมือเอาโลดไหม
ปลากินเบิดไป
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ขี่ตำๆพอดหวีดต้นไม้นี่ให้เด็กน้อยเบิ่งทุกเทศบาลต้องที่กวดที่แถวนี้
อร่อยไม่น้อย
เดี๋ยวจะละ
กินหนวดเนี่ยข่อยบ่ทัน
รู้ในอย่างนี้ว่ามันจะเข้ามา
เหนียวซูนยิงบ่ได้เสียนี่
บ่
ปาดปานไฟขาด
ตะวันมาตะวัน
โดนยิงแล้วพลิกปั๊บไปแล้ว
โอ้ยข่อยคิดฮอดแต่พ่อใหญ่ละอะไรเนี่ยมาคันมันมาก็สิเว้าแวะๆๆเนาะ
ใจที่ขาดแล้ว
เว้าเร็วๆเนาะ
เรา
บ่ได้กินบ่ได้
หัวหน้าทายส่งคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งกัน
กินบ่ไม่ไม่ขอบปลาจะเจือ
โอ้ลมมีมีพี่น้องบรรยากาศดีดีสุดยอดครับสุดยอดเดี๋ยวนี่ครับน้องน้ำน้องว่านแหว่านปลากันนะอยู่พื้นที่หมู่หมู่สิบครับบ้านยายแย้มอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ
มาเมีย
เดี๋ยวเขาจี้ปั้นเดี๋ยวก็
เอาแม่นอันเอาแม่นคล้องบ่องเขาไปเบิ่งที่แรกมีสุมีสุแนวปลาได้อยู่หั่นเลย
ก็มักมอง
แม่นปลาอีไทยปลาอันนี่มีตัวงามเด้
บ่เชื่อหรอกปลาสลามมันมี
ปลาอีเติบปลาปลากาไหม
ปลาสลับมันมีแต่มีแมว
ปลาว่าหลายอยู่
อืมนี่
มีตัวไม่ตัวยัง
ตัวใหญ่ส่ำนี่ผมบ่แม่นบ่แม่นตัวน้อยนี่มีตัวใหญ่เลย
เชื่ออยู่
บ่บ่
ปลาคุยล่ามปลาหัวปลาขาวสวยพวกนี้มีแต่บักกำแตกบุ่นแล้วเต็มมือเลยเด้ปลาตัวใหญ่
ตอนในปลาสลิดว่านอยู่ผมน้ำเลยปลาสลิดที่ผมว่านเลย
อืมเอาซั่นเหมือนว่าขี่มาดูเถอะมันไปขี่ขั้นแนมนะแต่บ่เห็นว่า
ต้องไป เมียนเขมียนกับกวนก่อน
ขี่ไปรอบชายแดนเขมรนะบัง เอารถ รถเทศบาลมาหับเฮาเราไปไผสิไปนี่ ไผสิไปนำรถเทศบาลนี่ พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าครับ